ค่ะคุณลูกค้าค่ะสวัสดีค่ะ คุณลูกค้าจอมพาคุณลูกค้าเข้ามาดูที่ดินบ้านสวน พาคุณลูกค้าเข้ามาดูแปลงตัวอย่าง ซึ่งแปลงนี้มีขนาด 150 ตารางวา แปลงนี้มีเจ้าของแล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะ แล้วก็คุณพี่เจ้าของเข้ามาใช้ประโยชน์บนแปลงที่ดิน มาทำเป็นบ้านสวนน่ารักน่ารักมาปลูกต้นไม้มาลงพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ แปลงนี้ขนาด 150 ตารางวา จอมพาคุณลูกค้าเข้ามาดูเป็นไอเดียค่ะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าเราเริ่มต้นดูแปลงน่ารักน่ารักแปลงนี้ตั้งแต่ด้านหน้าเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินแปลงนี้มีขนาด 150 ตารางวา เป็นที่ดินแนวบ้านสวนนะคะ แล้วก็คุณพี่เจ้าของอ่ะซื้อแล้วแล้วก็เข้ามาใช้ประโยชน์บนแปลงที่ดิน ด้วยการมาทำเป็นบ้านสวนมาทำเป็นกระท่อมนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ ที่ดินนะคะก็มีการปลูกผักด้านหน้านี่ก็เป็นซุ้มค่ะเป็นบวบนะคะ ตอนนี้ต้องเรียกว่าเก็บกินได้ละนะคะ มีบวบแล้วก็มีผักหลายอย่างค่ะคุณลูกค้าเนี่ยค่ะ นะคะ พอเราเข้ามาสักประมาณครึ่งแปลงนะก็จะเป็นส่วนของต้องเรียกว่าเป็นกระท่อม แต่ต้องเป็นกระท่อมที่น่ารักค่ะ จริงๆแล้วเหมือนรีสอร์ทมากกว่า เหมือนรีสอร์ทเหมือนโฮมสเตย์เนี่ยค่ะ แบ่งพื้นที่ด้านหน้าก็ปลูกพืชผักสวนครัว ส่วนด้านในก็มีทำเป็นกระท่อมเนี่ยค่ะ เป็นกระท่อมที่น่ารักค่ะ เหมือนรีสอร์ทเหมือนโฮมสเตย์เนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นขนาด 150 ตารางวานะคะ มีการ ปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ แล้วก็มี ผลไม้ด้วยค่ะนะคะ ก็กำลังเริ่มโตมะม่วงก็มี เนี่ยค่ะ แผนให้คุณลูกค้าดูรอบๆก่อน นี่จอมพาคุณลูกค้าเข้ามาดูด้านหลังเนาะ ด้านหลังนี้ก็จะทำเป็นบ่อปลาขุดบ่อ เนี่ยค่ะ นี่คุณพี่เจ้าของก็ต้องเรียกว่าขยันมาก แล้วก็ ปลาเยอะด้วยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เพราะเที่ยวที่แล้วมาครั้งหนึ่งก็ เห็นเขาแบบว่าจับปลาได้เยอะเลย แล้วก็ ผักบุ้งสวยมากอะยอดสวย อันนี้คือส่วนด้านหลังของแปลงนะคะ เพราะว่าที่ตรงนี้นี่ต้องเรียกว่าเป็นแปลงตัวอย่างก็ว่าได้ค่ะ แปลงนี้ต้องเรียกว่าเขาใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่ามากค่ะ ที่ดินของเรามีแนวแบบนี้ค่ะ แนวบ้านสวนแบบนี้หลายทำเลหลายพิกัดค่ะคุณลูกค้าของเรามีทั้งสดได้ผ่อนได้ค่ะนะคะ ช่วงระหว่างผ่อนเข้ามาใช้ประโยชน์บนแปลงที่ดินได้ค่ะนะคะ มาทำเป็นบ้านสวนแบบนี้ค่ะ ทำบ้านสวนลงกระท่อมน่ารักน่ารักปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้แบบนี้ค่ะ เรามีที่ดินแนวบ้านสวนขนาด เริ่มต้นตั้งแต่ 100 ตารางวาถึง 204 ตารางวาหลายที่หลายทำเลหลายพิกัดค่ะ อันนี้คือแปลงตัวอย่างขนาด 150 ตารางวาค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะ คุณลูกค้าสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เพราะว่าของจอมมีที่ดินลักษณะแบบนี้หลายทำเลหลายพิกัด เป็นที่ดินแนวบ้านสวนนะคะคุณลูกค้าขามีทั้งสดได้ผ่อนได้นะคะ ของเราทำสัญญาเสร็จแล้วช่วงระหว่างผ่อนก็สามารถเข้ามาใช้ประโยชน์บนแปลงที่ดินแบบนี้ได้ค่ะคุณลูกค้านะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมณจอมบ้านสบายใจ 062-1574449 ขอบคุณมากค่ะคุณลูกค้าที่รักค่ะ